สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะพี่ๆแล้วก็ขอฝากพี่พี่ FC เนี่ย เข้าไปกดติดตามช่องเดินป่านาเปะด้วยนะคะ เป็นช่องของออมเองนะคะ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินป่านาเปะด้วยนะคะ ทั้งสองช่องเลย ก็ เวลาถ่ายคลิปเนี่ยออมก็ไม่รู้เหมือนกันได้ว่าจะเอาไปลงช่องไหนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยว ฝากพี่ๆติดตามไว้ทั้งสองช่องเนาะกดกระดิ่งไว้ทั้งสองช่อง จะได้รับทราบข่าวสาร คลิปที่ออมจะดำเนินการถ่ายให้ PFC ดูนะคะ ก็วันนี้นะคะมาเข้าป่าค่ะพี่ๆมา ห้างพี่แฝดนะคะ จุดประสงค์หลักของวันนี้ไปห้างพี่แฝดเดี๋ยวจะไปนั่ง ไปหานั่ง แคมปิ้งนั่งกินขนม บนห้าง เห็นว่าน้องกิจกับน้องจำปาเนี่ยย้ายไปแล้วนะคะ ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าออมเนี่ยก่อนที่ออมจะมาออมได้โทรถามพี่แฝดแล้วว่า มีใครอยู่ที่ห้างไหมแล้วสามารถไปถ่ายได้ไหมพี่แฝดว่าวันนี้ไปถ่ายได้เลยพี่แฝดไม่ได้มาพี่แฝดไปไล่นะคะ ก็ ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ น้องกิ๊กกับน้องจำปาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ทุกคนอีกอย่างองครักษ์อะไรเนี่ยมันก็ไม่ ได้ทำงานให้กับ ไอ้ผู้นำแก่นั่นแล้วนะออมก็เลยคิดว่า ก็คงจะต้อง ไปได้ <laughs> ปลอดภัยเนาะทุกคน แต่ก็ไม่ไว้ใจผู้นำนะ วันก่อนออมมัดมันไว้นะ ออมมัดมันไว้พี่ แต่ เห็นว่า ความบังเอิญ น้องกิดไปเจอมันด้วย ไม่รู้ว่า เอามันเข้าเมืองลับแลหรือว่าเอามันไปไหนสักที่นะออมก็ดูคลิปไม่จบแต่ว่า ยังไม่ได้โทรหาน้องเพราะว่าน้องยังไม่ออกจากป่าเลย จะได้ยังไม่คุยกันเลยนะทุกคน ก็ เออ ก็หวังว่า จะเอาชีวิตมันไป ดัดนิสัยเนาะ หรือไม่ก็ไปดัดสันดานนะ แต่ก็เรื่องของมันเถอะพี่ๆมันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปขอแค่ มันไม่มา รังควานคนอื่นก็พอเนาะ ก็หวังว่ามันจะปรับปรุงตัวเองได้ หรือไม่ก็สิ้นซากไปสักก็จบเนาะทุกคนเรื่องราวมันจะได้จบสักที เวลาทุกคนอื่นมาเดินป่าทุกคนพวกนายพรานคนอื่นเนี่ย ที่ไม่มีแรงที่จะสู้มันเนี่ย จะได้เดินป่าอย่างปลอดภัยกัน ส่วนออมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแรงสู้มันหรอกทุกคนเพียงแค่ว่าเรา มีของดี ติดตัวมาเท่านั้นเองนะ โอเคพี่เดี๋ยว ออมจะขอเดินทางไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันเนาะอย่าลืมพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปทุกคน ก็ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลย ตามเส้นทาง จะมีเส้นทางเดินไปอยู่แล้วทุกคน ทางน้ำเนี่ยเดินทางน้ำไปเรื่อยๆจะได้ไม่หลง ก็พยายาม เดินไปด้วยพูดไปด้วยแล้วก็ถ่ายทำธรรมชาติเนาะ ต้นไม้ต้นนี้เหมือน ล้มมาได้ยังไง หักเลยนะ เสียงใครวะ เสียงมันมีคนพูดเลยทุกคน ต้นไม้ต้นนี้เหมือนหักเองหรือเปล่าหรือสัตว์ป่าทำไม่แน่ใจนะกลัวว่าจะเป็นช้างมากกว่า ร่องรอย น่ากลัวมาก โอเคทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วแหละเพราะว่าตอนเปิดคลิปก็เดิน ไกลได้พอสมควรแล้ว ร้อน ร้อนอบอ้าวมากตอนนี้ หิวแล้วด้วยนะ วันนี้เดินยาวๆเลยนะทุกคน วันนี้เดินไม่พักเลย ไปเดี๋ยว ใกล้ถึงเปิดกล้องอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ถึง ห้างพี่แฝดเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ไม่มีใครอยู่นะ เพื่อความชัวร์ มองซ้ายมองขวาก่อนเข้าห้าง โอเค ที่ออกมาไม่ใช่อะไรหรอก วันก่อนนะ เห็นพี่นีเป็นพี่สาวพี่เล็กนะ ลงเข้าไปในเพจกับ YouTube ว่า มาที่นี่นะออมก็เลยเอ้า น้องจำปากับน้องกิจไม่ได้อยู่แล้วเหรอ ใครที่ รู้จักเนี่ยเข้าไปรับชมรับฟังได้นะ ในช่องสาวนี Channel นะคะทุกคน เหมือนมีคนมาทำอะไรกินเลย เปลือกไข่ แต่ไม่น่าจะใช่ของพี่นี เพราะวันนั้นเห็นเขาทำ ต้มมาม่าหมูสับ อุ๊ยอุ๊ยลื่นลื่น คนดูปลา ใครไม่รู้มาทำที่กั้นน่าจะเป็นพี่แฝดหรือเปล่า แต่ห้างนี้มีคนมาเยอะนะทุกคน พี่แฝดเขาทำไว้เนี่ยมีคนมา เยอะมาบ่อย เดี๋ยวจะ ขึ้นห้างแล้ว ถึงแล้วนะทุกคน ร้อนมาก ตอนแรกว่า จะจุดไฟ แต่คิดไปคิดมาไม่น่าจะจุดแล้วแหละ เพราะว่าร้อน มองลงไปข้างล่างเห็นปลาตัวใหญ่มากทุกคน ปลาเยอะมาก อากาศค่อนข้างเย็น ตอนแรกมาแล้วอบอ้าวนะ ตอนนี้เย็นละพี่ ลมเริ่มมา อาจจะเป็นเพราะว่า เดินยาวๆเลยไม่ได้พักเหนื่อยเลย เพื่อที่จะมาพักที่นี่เลยนะ ก็ไม่รู้นะว่าน้องจิกกับน้องจำปาเขานอนกันยังไงนะ ก็น่าจะนอนบนห้างเลยนะทุกคน มันนอนได้อยู่ประมาณ 2-3 คนเนี่ย ก่อนนอนเขาคงจะขึงอะไรรอบต้นไม้ไว้เนาะ ตรงนี้นี่เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆนะทุกคน ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะโอเคเลย แต่เห็นว่าพี่แฝดบอกว่าตอนกลางคืนก็หลอนอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ว่าได้ยินเสียง วันนี้เราไม่จุดไฟนะ เพราะว่ามันร้อนทุกคน อ๋อไม่ได้ทำอะไรกิน อีกอย่างมันก็มีลมอยู่ น่าจะไม่มียุงเนาะ แต่ว่าวันนี้แดดแรงมาก ปกติจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยนะ ตั้งใจอยากให้ฝนตกมากเพราะว่าที่นี่มีผ้ายางกันฝน ดีมากเลยอะทุกคน มันไม่ทึบอะมันเป็นใสอะวันนี้เรามาแบบชิลๆเลย นั่งฟังเสียงนกนะพี่ เสียงน้ำไหล ถ้ามันสบายๆแบบนี้ทุกวันก็คงดีเนาะ แต่ว่าเข้ามาไม่ต้องมาเจอสิ่งชั่วร้ายในป่า มันถึงจะน่ามาทุกวันนะในป่า ลมมาแล้วเย็นมากเลย ยังดีนะมีใสๆเนาะกันแดดอย่างน้อยๆอ่ะมันบังได้อ่ะแต่พี่แฝดเขาก็มีแบบเป็นงานฝีมือกันอยู่นะทุกคนดูตรงเนี้ยเขาจะแบบเรียงสวยเลย กันแบบเป็นชั้นๆปกติไปห้างคนอื่นนะแบบเป็นห้างชั้นเดียวธรรมดาเลย อันนี้คือเขาทำแบบมีที่ติดเตา มีที่วางของ ตอกตะปูไว้ห้อยกระโปรงกระเป๋า พอกินเสร็จแล้วก็ง่วงแล้วง่วงนอน ไม่รู้ว่าถ้าหลับบนนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ ก็ตราบใดที่ยังอยู่ในป่าก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นเลยนะทุกคนได้ยินเสียงคนเล่นน้ำเหรอ ไม่แน่ก็ชาวบ้านมาหาของป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเสียงเด็กชัดมาก ทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใคร เชื่อ มาได้ไงวะ ไปแล้ว มันหายไปแล้ว ไม่รู้มาตั้งแต่ตอนไหนทุกคน ออมได้ยินเสียงเหมือน อะไรโดนน้ำออมก็เลย ลุกขึ้นมาดู เป็นผู้ชาย แต่งตัวโบราณนะพี่ๆ ตกใจมาก แล้วกลิ่นมันแรงมากกลิ่นมันสาบมากจนออมจามอะ ออมไม่รู้ว่ามันเห็นออมหรือเปล่านะพี่ๆ แต่ออมคิดว่ามันน่าจะไม่เห็น ไม่รู้มาตั้งแต่ตอนไหนนะได้ยินเสียงน้ำนะดังออมก็คิดว่าเอ๊ะหมาเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงมันคนลุยน้ำอะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ออมต้อง ลงจากห้างไปก่อนนะออมคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นออมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะพี่ ไม่รู้ว่ามายังไงไปยังไงนะ ก็เป็นผู้ชายลักษณะแต่งตัวโบราณนะคะ ทุกคนแล้วก็ เหมือนเดินมาใต้ห้าง แต่ออมยังไม่รู้ว่าเขาเดินมาตั้งแต่ตอนไหน แล้วทีนี้เนี่ยออมนอนอยู่นะ ก็ยังที่เห็นเลยทุกคนออมก็ตกใจแต่ออมไม่เรียกเขาไม่พูดกับเขาเนาะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะกับตัวเอง ก็เลย เงียบแบบออมตะลึงเลยออมนั่งนิ่งเลยนะทุกคน วินาทีนี้มันลงจากห้างไม่ได้นะมันหนีไม่ได้นะทุกคนเราต้องนั่งให้เงียบมากที่สุด แล้วก็ ดูก่อนดูลาดเลาไปก่อนว่าเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่าทุกคน ก็ ตกใจมากวันนี้มาป่าชิวๆแต่ว่าไม่คิดว่าจะมาเจอ เหมือนกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ